ตื่นมารับทรัพย์กันเต็มระบบนะครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาต้อนรับสุดสัปดาห์ครับวันอาทิตย์บังคับถอนนะครับกล่าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาชุดสเต็ปสามนะครับแตกเก้าวันติดนะครับรอบดึกนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแดนเหนือดาร์มสตัดครับเจอกับทางด้านของคาร์สลูเปเอสเชครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับแล้วก็ทางด้านของอินเตอร์ไมอามี่นะครับชุดสเต็ปสามนะครับแตกเต็มทุกตัวนะครับยินดีกับเพื่อนๆสายนักลงทุนด้วยละกันครับสมาชิกใหม่ทุกท่านที่เข้ามาในกลุ่มครอบครัวฟุตบอล วี ไอ พี นะครับบอกได้คำเดียวว่า
แต่จะหมดแล้วไอ้เจ๊กแม่
หวานเจี๊ยบกันไปครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนครับที่สนใจครับอยากเข้ามา enjoy กันนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าเข้ามาสัมผัสเองนะครับใต้คลิปวิดีโอครับคลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด ครับและพิเศษครับสำหรับโปรโมชั่นสมาชิกใหม่ครับเข้ามาสมัครสมาชิกวันนี้ครับ หนึ่งพัน บาทครับเอาไปเลยครับสำหรับเสื้อสโมสรเกรดพรีเมียมแบบนี้นะครับสองสโมสรนะครับฟังกันไม่ผิดแน่นอนเพียงแค่ก้าวขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวฟุตบอลเดียวกันครับเพื่อนๆจะได้รับเสื้อสโมสรเกรดพรีเมียมส่งตรงถึงหน้าบ้านฟรีสองตัวนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจครับแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับส่วนวันนี้ครับสำหรับค่ำคืนสุดสัปดาห์ครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วครับกับสองคู่น่าเชียร์ประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้ครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยครับเวลาห้าทุ่มครึ่งครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มอันดับสิบห้าของลีกครับที่จะเปิดรังรับการมาเยือนของทางด้านครับคริสตัลพาเลซปราสาทเรือนแก้วนั่นเองครับอันดับห้าของลีกนั่นเองซึ่งคู่นี้ครับสำหรับทางด้านของในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ถือว่าเดินทางมาถึงสัปดาห์ที่สิบห้านะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับก็ถือว่าเก็บไปได้แค่สิบเจ็ดคะแนนจากการชนะห้าเสมอสองแพ้เจ็ดนะครับผลงานเกมล่าสุดนะครับพวกเขาแพ้แมนซิตี้คาบ้านไปถึงห้าประตูต่อสี่แบบสุดมันครับถือว่ามาตรฐานดีถ้าใครได้ดูตลอดเก้าสิบนาทีครับวันนี้จะต้องมาเจอกับลูกทีมของโอลิเวอร์ กาสเนอร์กับคริสตัลพาเลซอันดับห้าของตารางนะครับก็ถือว่าตลอดสิบสี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเก็บไปทั้งหมดยี่สิบสามคะแนนผลงานดีมากๆจากการชนะหกเสมอห้าแพ้สามนะครับผลงานล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บสามคะแนนคืนฟอร์มครับเหนือทางด้านของเบิร์นลี่มาได้ที่สนามเทิร์ฟมัวมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวันนี้นะครับในเรื่องของนะครับสถิติการเจอกันเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าในฤดูกาลนี้ครับเป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซที่ถล่มฟูแล่มไปแบบขาดลอยถึงสามประตูศูนย์ในศึก เอฟ เอ ครับแล้วก็ในฤดูกาลที่แล้วครับในรังเหย้าฟูแล่มนะครับเปิดรังแพ้คาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซไปสองประตูศูนย์ครับวันนี้สื่อต่างประเทศหยิบยกให้กับทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับค่ำคืนวันนี้เพียงแค่บุกไปเก็บหนึ่งคะแนนครับแฟนบอลเฉพาะกิจนะครับต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จครึ่งหนึ่งนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับวัดกันหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนแล้วเนี่ยคริสตัลพาเลซไม่ได้ดูเป็นรองเลยนะครับแล้ววันนี้ฟูแล่มเล่นในบ้านไม่น่าจะตั้งรับ น่าจะเปิดเกมนะครับเกมลุกใส่ในด้านคริสตัลพาเลซนะครับและมันเข้าทางคริสตัลพาเลซเลยที่ตั้งรับและรอสวนได้มาตรฐานสุดๆครับยังไงวันนี้ครับขอวัดใจครับหน้าเสือสวยมากครับสำหรับคริสตัลพาเลซครับค่ำคืนวันนี้สายนักลงทุนไม่ควรพลาดครับวัดใจที่คริสตัลพาเลซครับค่ำคืนวันนี้สองมุมครับจะปิดประตูแพ้ครับไม่บุกไปเสมอก็บุกไปชนะเลยสำหรับค่ำคืนวันนี้นั่นเองส่วนคู่ต่อมาครับเราไปดูที่รอบดึกเลยละกันครับในศึกลาลิกาสเปนครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของนะครับทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับที่จะเปิดสนามซานติอาโกเบร์นาบิวรับการมาเยือนของทางด้านอันดับที่ สิบสอง ของลีกอย่างเซลตาบีโกนั่นเองนะครับซึ่งคู่นี้นะครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับผลงานล่าสุดถล่มแอตเลติบิลเบาครับไปแบบขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์ครับทำให้สถานการณ์นะตอนนี้ครับจากโปรแกรม สิบห้า นัดที่ผ่านมาในศึกลาลิกาสเปนเก็บไปทั้งหมด สามสิบหก คะแนนแข่งน้อยกว่าบาร์เซโลนาครับที่เพิ่งเอาชนะเรเบติสในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่านะครับตามหลังทางด้านของบาร์เซโลนาอยู่ สี่ คะแนนครับวันนี้นะครับในเรื่องของแรงจูงใจวันนี้ภาษีดีอยู่แล้วครับบวกกับเซลตาบิโกในช่วงกลางสัปดาห์นะครับเซลตาบิโกเนี่ยนะครับเพิ่งมีโปรแกรมการแข่งขันในศึกทางด้านของนะครับเดเบโพคานไปนะครับก็แข่งไปถึงการโดนจุดโทษนะครับกับซานแอนดูนะครับก็เอาชนะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ก็จริงครับแต่ด้วยความพร้อมและก็ด้วยสภาพร่างกายนะครับพละกำลังของนักเตะเนี่ยผมมองว่าน่าจะช้ำมากนะสำหรับทางด้านเซลตาบิโกบวกกับภาพรวมครับในลีกเนี่ยล่าสุดเปิดรังแพ้คาบ้านให้กับเอสปันยอนไปหนึ่งประตูศูนย์ก่อนหน้านี้เอาชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ นะครับณตอนนี้เนี่ยจากโปรแกรมการแข่งขันนะครับสิบสี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเก็บไปได้แค่ สิบหก คะแนนแข่งน้อยกว่าเรอัลมาดริดอยู่หนึ่งนัดนะครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับสำหรับลูกทีมของชาบี้อลองโซนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเวเนซิอุสจูเนียร์นะครับทางด้านของอาดากูแลนและหน้าเป้าเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับมีทางด้านของจูดเบลลิงแฮมครับที่เป็นทางเลือกในเกมลุกค่อนข้างที่จะมีศักยภาพที่พร้อมเพรียงนะครับวันนี้ครับต่อหน้าแฟนบอลในซานติอาโกเบร์นาบิวครับถึงแม้ว่ากระแสต่างประเทศและเรทราคาตลาดโลกเนี่ยเปิดมาให้กับเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดวันนี้จะต้องชนะขาดถึงสองประตูผมมองว่าวันนี้ไม่น่าจะใช่งานยากครับก็ถือว่าปลดล็อกแล้วนะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครมาทั้งเดือนพฤศจิกายนนะครับล่าสุดธันวาคมปลดล็อกแล้วนะครับก็วัดใจครับสำหรับเรอัลมาดริดนะครับกำลังมั่นใจแบบนี้นะครับขอวัดใจครับวันนี้ได้คว้าสามคะแนนแน่นอนนะครับก็ไปลุ้นอย่างเดียวครับให้ขาดลอยถึง สองถึงสาม ประตูครับขอวัดใจที่ทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับค่ำคืนวันนี้ประตูแรกมาไวมีโอกาสที่จะชนะขาดถึงสองประตูอย่างแน่นอนครับในค่ำคืนวันนี้และนี่ก็คือฟุตบอลมันๆครับประจำหน้าช่องประจำหน้าคลิปคืนนี้นั่นเองครับให้ลุยที่คริสตัลพาเลซแล้วก็ทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับชอบจัดขัดสวยแล้วกันครับส่วนเพื่อนท่านไหนครับที่อยากรับทีเชิ้ตสวยๆแบบนี้นะครับสองทีเชิ้ตนะครับเกรดพรีเมียมส่งตรงถึงหน้าบ้านนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับคลิกลิงก์กันเข้ามาได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด นะครับก็ถือว่าเมื่อคืนนี้เมนูนะครับตัวเน้น วี ไอ พี บาเยิร์นมิวนิกก็ไม่ทำให้ผิดหวังรวมถึงชุดสเต็ปสาม สองชุดไม่ว่าจะเป็นสเต็ปสาม J League และก็สเต็ปสามรอบดึกนะครับมาตามนัดเต็มระบบอย่าลืมแล้วกันครับใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์ทางเข้าไปให้หรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ แอท โอ เอช เอ็ม แปดเจ็ดแปด ครับค่ำคืนวันนี้ทบต้นทบดอกค่ำคืนวันอาทิตย์บังคับถอนแน่นอนครับส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ